ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมที่ชอบของเก่านะฮะชอบในการที่สะสมของเก่าเนี่ยมาดูนะครับว่า มีช่างตัดผมท่านหนึ่งนะฮะที่อยู่ในเมืองยะลาเนี่ยเขาเก็บสะสมของเก่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นคือของเก่าทั้งหลายแหล่เนี่ยมาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นใครที่เป็น คนที่ชอบสะสมของเก่าหรือว่าชอบอะไรเก่าๆเนี่ย พลาดคลิปนี้ไม่ได้ติดตามชมพร้อมๆกันครับดูนะครับเนี่ย
เนี่ยเราชอบกินขนมอะไรแล้วก็เก็บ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 ไว้เนี่ย ชอบกินมาริโอชอบกินโอริโอชอบกิน
โอริโอ
อะไรแล้วก็เก็บเก็บเก็บ
มันเยอะ
ของพวกนี้จะเป็นของหายาก
คือต้องถือแบบระมัดระวังหน่อย
อืม
เลย
นี่ชุดนี้เป็นเซตแบบนี้ผมจะหายากกว่าจะเจอนี่แต่ละใบแต่ละใบเราได้เป็น20ใบนี่ยาก พวกนี้คือหายาก
เอาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านตัดผมร้านนี้นะฮะที่เกิดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม อยู่ร้านตัดผมยะลาครับผม
ครับ
ชื่อก็เขาเรียกช่างพล
ช่างพลนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวช่างพลนี่เดี๋ยวเราจะคุยไปเดินไปนะครับ
ครับผม
สักครู่เดี๋ยวเราคุยไปเดินไปแล้วก็ไปชมด้วยว่า สะสมอะไรไว้บ้าง หมายว่า สะสมมานานหรือยังแล้วเริ่มต้นสะสมมาอะไรก่อนยังไงบ้าง
ถ้าเป็นพวกงานเบญจรงค์นี่ก็อยู่ประมาณ10ปีนิดๆ
ครับ
เพราะผมเป็นคนชอบแนวงาน
งานเป็นจรงค์เนี่ย
handmade อยู่แล้ว
อ๋อพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ถ้าเป็นดั้งเดิมก็เป็นคนชอบสะสมพวกธนบัตรแบงค์เหรียญวัตถุมงคลนั่นครับ
ครับ ครับเริ่มแรกมาจากแบงค์มาจากธนบัตรก่อน
แบงค์ธนบัตรครับเหรียญกระสาบอะไรพวกนี้
อ๋อ
ก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็มาเมื่อ20กว่าปีที่แล้วก็มาเป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์
ครับ
ใบปิดหนังแล้วก็หนังสือเก่าๆแล้วก็ค่อยๆตามหาซีดีหนังไทยอะไรแบบนี้
อ๋อ คือสะสมไม่หมด
ไปเรื่อย ครับ
คือเป็นคนที่ชอบสะสม
พอหลังๆมาก็เลยค่อยๆเก็บของที่เรากินใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันไง
อ๋อครับเอาเดี๋ยว หลายคนคงจะตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวเดินชมพร้อมๆกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่พี่พลเนี่ยสะสมมาโอ้โหเข้ามาทีแรกเข้ามานึกว่าจะเป็นร้านตัดผมธรรมดาไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะดูนะครับเนี่ย
เนี่ยเราชอบกินขนมอะไรแล้วก็เก็บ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 ไว้เนี่ยชอบ้กินมาริโอชอบกินโอริโอชอบกิน
โอ โอริโอ
อะไรแล้วก็เก็บเก็บเก็บ
มันเยอะ ตั้งแต่โอวัลตินถ้วยโอวัลติน
แต่ถ้าแก้วนี่เยอะครับผมเก็บเป็นพันใบเลยมันไม่มีที่เก็บ มันใช้ใส่ลังเก็บในห้องเก็บของอ่ะ
ครับ
ถ้า
คือ
แก้ววินเทจเนี่ยจะเยอะ
เก็บนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าการจัดเนี่ยสวยงามมากแล้วก็ต้องดูแลแสดงว่าดูแลอย่างดีมาก
ก็ ดูแลนอกจากว่าแก้วผมจะบรรจุใส่ในแพ็คในลังหมดนะเพราะเราไม่มีที่โชว์ครับ
ครับ
จะบ้านมันเป็นพาณิชย์มันจะแคบ
ครับผมใช่เพราะว่า
เนี่ยจะโชว์เฉพาะด้านหลังพี่นิดหน่อยแบบเนี้ยถ้าเป็นพวกแก้วพวก
นี่ อันนี้
งาน
นี่ขนาดเฉพาะที่เอามาโชว์
ครับผม
โอ้โหเรียกอะไรครับพี่เนี่ย
พวกแก้ว
แก้ว
โรงภาพยนตร์อะไรก่อน
อ๋อฮะ โอ้โหเดี๋ยวแตกของเขาได้นะเดี๋ยวต้องเดินระวังระวัง โอ้อันนี้เป็นกลับไม้ขีดกลับไม้กล่องไม้ขีด
ครับไอ้นี่เป็นงานใหม่ครับผมหางานเก่าไม่ได้ไอ้นี่เป็นของใหม่
ครับ อืม
ก็เอามาทำใส่กรอบไว้ดูเล่น
อืมครับ โอ้ โหแล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อ่า
น้ำเต้าปูปลาไหมหรืออะไร
ของเล่นคนสมัยก่อนของเล่นยุค980 90
ของคนสมัยก่อนเนี่ย ทันอันนี้ผมทันนะฮะอันนี้คือไปจับสลากโอ้โหนี่หายากนะคือที่คนที่จะมาเก็บของพวกนี้ไว้เนี่ยฮะอ๋ออันนี้เป็นยาสีฟัน
ครับผม นะ ครับผมอันนี้เราชอบแนวเครื่องดื่มก็เก็บไปเลยไมโลแบบนี้ผมชอบไมโล
โอ้แต่เป็นเซตเลยนะฮะ
เป็นคนกินไมโลก็เลยเก็บไมโลเยอะมาก
อ๋อครับผมโอ้
ไมโลโอวัลตินผมจะเก็บเป็นเซตเป็นเซต
โอ้ ครับโอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะฮะเป็นเทพเจ้ากวนอูแล้วก็เทพเจ้าต่างๆนะของจีนก็เก็บมานะครับโอ้
อ่า เนี่ยถ้าใบปิดหนังแนวแบบนี้เยอะแต่ต้องไปดูข้างในนี่หนังรุ่นใหม่ครับ
อ่า อ๋อครับ อันนี้หนังรุ่นใหม่อันนี้10อะไรนะสารแน 10 ล้อ
อ่าครับ ประมาณ
อ๋อครับ
10 ปีครับรุ่นนี้เป็นหนังรุ่นใหม่แต่ผมจะเก็บหนังเก่าข้างใน
อ่าอ่า อืมครับ ใช่เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูที่ว่าเป็นใบปิดหนังนะครับโปสเตอร์ปิดหนัง
เนี่ยอย่างพวกนี้เป็นแป้งเก่าๆเนี่ยก็เก็บเล่นไว้งั้นนะ
สมัยก่อน อืม โอ้อันแป้งกอลินไปอะไรได้เนี่ยแป้งโกลินโกลินทันผมทัน อันนี้ตางู
เพื่อพวกงานสังกะสีเนี่ยผมจะชอบเนี่ยเก็บสังกะสีหมด
อืมครับ
ก็เป็นแนวงานสังกะสี
อุ้ย โอ้นี่เป็นสังกะสีมีกล่อง อันนี้กล่องช็อกโกแลตไหมฮะกล่องช็อกโกแลต
อ่าครับผม
โอ้อันนี้เปปเปอร์มินต์
แต่ถ้าเป็นแนวแบบนี้จะหายากครับ
อืมอันนี้เป็น
เนี่ยพวกแบบนี้จะหายาก
อัน
พวก KFC อะไรเพราะมันเป็นของนำเข้าทั้งนั้นนะฮะ
อ๋อ นี่ KFC นะฮะนำเข้านะฮะ
ของพวกนี้จะเป็นของหายาก
คือต้องถือแบบระมัดระวังหน่อย <laughs> ระวังระวังอันนี้เป็น KFC เป็นแก้ว KFC เลยโอ้
นี่ชุดนี้เป็นเซตแบบนี้ผมจะหายากกว่าจะเจอนี่แต่ละใบแต่ละใบเราได้เป็น20 ใบนี่ยากครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมนะนี่
พวกนี้คือหายาก
นะ เออ ไอ เริ่มแรกเนี่ยเราคิดยังไงเราถึงได้ มาเก็บของเก็บสะสมพวกเนี้ย
เป็นคนชอบอยู่แล้วพี่
อืมครับผม
ครับเป็นคนชอบ
ชอบชอบโดยแบบพอเกิดมาแล้วก็ชอบแต่ว่าแบบคือชอบเนี่ยบางคนก็ชอบนะแต่ว่า
ใช่ครับ ครับผม
พอชอบแต่ว่าเก็บไม่เป็นระบบแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับ
อ
พี่พลครับ
ย่างซีดีพวกเนี้ยถ้าเราจะเฟ้นหนังไทยรุ่น70 80 90นี่หายากด้วย
อืม
ถ้าเราจะซื้อหนังไทยทั่วไปอย่างง่ายเพราะเดี๋ยวนี้ซีดีมันเลิกใช้หมดนะ
ครับ อ่าใช่
พอเราจะมาเก็บยุค80
ก็
90นี่เก็บยาก
หาไม่มีแล้ว
แค่นี้ผมจะเฟ้นหากว่าจะเจอครับยุคมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชพวกนี้จะยาก
โอ้ใช่ใช่ใช่
เนี่ยสมบัติเมธานีอะไรแบบนี้จะหายาก
อ่า โอ
ถ้าหนังแน้วแบบนี้
ครับคือซีดีแบบนี้หายากแล้วจริงๆนะครับ
ครับ เพราะว่าผมเน้นหนังไทยหมดเลย
แล้วนี่เป็น อ๋อนี่เป็นแผ่นปิด
ครับแผ่นปิด อันนี้อาจจะเป็นหนังจานเมืองเพราะเราไม่กล้าเอามาเล่นเยอะผมจะเก็บซีดีแผ่นดีๆเอาไว้อยู่ในหมด
อืม ครับผม
เพราะว่าเราจะไม่ค่อยกล้าเอามาเล่นแบบ
อ่า
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เป็นหนังเก่า
อืม
เนี่ยพวกหนังเก่าหมดนะ
แปล
อ่า
อันนี้เพลงอะไรเนี่ยฉันหรือเธอที่เผลอใจ
อ่าครับผม
สอนรามกับใครเนี่ย
กับนัทครับผม
อ๋อสอนรามกับนัทมีเรียแล้วก็
อ่าครับ
อีกคนชื่ออะไรนะ ออม
วิทิต
วิทิตใส
คุณวิทิต
โอ้สุดยอดนะครับ
นี่ถ้าแนวยุคผมแบบนี้ผมเก็บหมดนะเนี่ยยุค90เนี่ย
ครับ อืม
จะเป็นคนชอบเก็บภาพยนตร์ในยุค90เนี่ยจะเก็บเยอะมาก
อ่า
นี่แผ่นปิดอีกส่วนหนึ่งผมเก็บเป็น200เรื่องนะฮะ
ครับ ครับ
เนี่ยจะเก็บเน้นในยุค90 90
แล้วก็มาเก็บไว้ในนี้ก็มี
ในนี้ก็มี
อันนี้คู่กรรมยุคของเบิร์ดกับ
ยุคของคุณเบิร์ตครับ
ใครนะเนี่ย
อาภาสิรินิติพลครับ
อ๋ออาภาสิรินิติพล
ครับ
ยุคนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น รัฐใจสิบล้อ
อันนี้นี่ผสมใหม่เก่าเยอะ
ผสมใหม่เก่าใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ของเก่าอันนี้เป็นหนังฝรั่ง
ครับ ครับหนังฝรั่งเก่าใหม่นี่
อ๋อกัปตันอเมริกา
ครับอันนี้คือส่วนหนึ่งผมเก็บเพราะส่วนใหญ่เราจะห่อแล้วก็ใส่ในพวกกล่องนะ ผมจะใส่พวกเฟ้มกล่อง
ครับ อันนี้เสือโจรพันเสือ
ครับเนี่ยยุค90ก็เรียกหนัง
อ่าเสือโจรพันเสือ
เนี่ยอันหนึ่งคิดถึงนะ
อันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปเคยดู
ครับ
ยุคนั้นผมกำลังวัยรุ่น
นะ
อ๋ออำเจนเหมือนกับนายฤทธิ์อันนี้ก็เคยรู้สึกว่าเคยดูนะฮะ
ครับ
เสือกองพันฐานเกณฑ์เหรอตลกเฮฮาโอ้เนี่ยคุณผู้ชม มายะลานะครับใครจะรู้ว่ามายะลานี่จะมีแบบนี้แล้ว พี่พลเนี่ยพอจะอยากคืออยากจะทำเป็น อยากจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ไหม
โอ้คงแค่บ้านสะสมก็มันไม่ถึงครับ
อืม
มันยังน้อยเนี่ยบางทีพอเราเก็บได้เยอะๆ
โอ้ยนี่ ครับ
เราก็แยกออกมานี่เซ็ตคุณพุ่มพวง
ฮะ
ดังๆเลยผมจะเว้นเลยนะ
อืม
เนี่ยคือเราเก็บเขาก็คือเก็บไปเลย
ก็เป็นคือตรงนี้เป็น
อ่า
ของพุ่มพวงดวงจันทร์เลย
ครับ เป็นเซ็ตก็เลยพอเราเก็บได้เยอะ
ครับ
แต่หนังสือเนี่ยถ้าเราเอามาซีนแบบเนี้ยที่ติดฝาเนี่ยมันจะทนด้วย
อ่า อืม
ถ้าเรามาเก็บไว้เป็นกองๆแบบเนี้ย
ครับ
ที่เหมือนด้านหลังพี่โอกาสที่จะชื้นสูงมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วไม่กลัวปลวกขึ้นอะไรบ้าง
อ๋อก็ดูง่ายครับแบบนี้เนี่ยการที่ผมซีนแบบเนี้ย
อ๋อฮะ ฮะ
ตามฝาที่พี่เห็นเนี่ยเราจะเก็บรักษาง่าย
อืมครับ อันนี้ไวโรจน์สังไพโรจน์สังวริบุตรกับรัตนาสุราวันโอ้คุณรัตนากำลังสวยเลยช่วงนั้นนะ
ครับ ครับเนี่ยถ้าแบบเนี้ยเราเก็บในลักษณะแบบนี้มันจะง่ายครับ
แดนดาราครับ แดนดาราดาราภาพยนตร์แล้วมิตรภาพโอ้สุดยอดเลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมหรือว่าคนที่เป็น
เนี่ยของเดิมผมยังมีอยู่เนี่ยพวกแบงก์เก่าๆครับ
ครับ น่าดู ฮะ
เนี่ยพวกงานแบงก์เก่า
อ๋อแบงค์มาดูครับอันนี้แบงค์
เนี่ย นี่ก็มาจาก
โอ้โห
ชุดเดิมๆของเราแบงก์เก่าๆผมเป็นนักสะสมแบงก์มาก่อน
ครับ อุ้ย โอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยมาดูหน่อย โอ้นี่เป็นแบงค์ตั้งแต่รุ่นไหนแล้วเนี่ย ตั้งแต่
แต่ว่าเก็บขายจะหมดแล้วครับพวกแบงก์เพราะว่ามันทำกำไร
อ๋อเลยฮะ อ๋อใช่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 
เนี่ยผมก็ไว้เป็นบางรุ่น
อันนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9นี่สมัยพศเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ
ของต่างประเทศของนะ นี่ค่อนข้างเป็นที่ระลึกกับหมายนี่ถ้าเก่าคือพวกนี้
เอาอันนี้ ครับ เดี๋ยวดูของเก่าหน่อย
เนี่ยนี่คือพวกแบงก์เก่าๆ
อ๋อครับผมอันนี้โอ้รัชกาลที่8เลยนะฮะเนี่ยอันนี้รัชกาลที่8สมัยรัชกาลที่8โอ้ตอนนี้เป็นรัฐบาลสยามนะฮะไม่ทราบว่าเห็นไหมบางทีอาจจะมืดหน่อยตรงนี้นะครับอันนี้เป็นรัฐบาลสยามเลยนะไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับ อันนี้รัฐบาลไทยมานี่รัฐบาลไทยแบงค์5 บาทนะฮะแบงค์5 บาทธนบัตรใบละ5 บาท โอ้โหสุดยอดเลยนะ
เนี่ยถ้าเราเก็บผมจะเก็บแนวแบบนี้เมื่อก่อนนะเยอะ
ครับ
พวกเหรียญกระสาบ
อันนี้รัฐมนตรีว่าการดร.ป๋วย อึ้งภากรเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยใครเนี่ย อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับต้องขออภัยจริงๆลายเซ็นท่านนะฮะแต่ของดร.ป๋วยเนี่ยมีชื่อว่าป๋วยอึ้งภากรเลยนะครับ โอ้สุดยอดมากครับ
เนี่ยเรามาจากตรงนี้ก่อน
ยอด โอ้อันนี้คือ
ผมมาจากนักสะสมแบงค์เหรียญ
อันนี้เหรียญ
ครับนี่เหรียญสมัยเก่างั้นนะ
ครับ
ก็ยังมีเก็บอยู่เยอะครับที่ไม่ซ้ำรุ่น
ครับ
เนี่ยจะไม่ให้ซ้ำรุ่นเลยนะ
ฮะฮะฮะ
ผมยังเก็บเยอะเหรียญเรื่องนี้ที่ระลึก
ครับ
แต่ขายออกไปเป็น10 เท่านี้นะ
ครับผม
ขายทิ้งไม่จะหมดนะ
เออ
ก็เหลือไม่เยอะนะพวกแบงค์เนี่ย
โอ้โห
เพราะเขาทำเงินตรงนี้ เราได้เอามาแปรรูปได้
ใช่ใช่ทางโน้นก็หนัง การ์ตูนขายหัวเราะ
ครับ
โอ้หนังสือการ์ตูนขายหัวเราะเดี๋ยวมีเล่มไหนบ้างขอเอามา อ่านสักเล่มหน่อย
นี่ก็ได้ครับ
เล่มนี้นะเล่มนี้โอ้
คนจะไม่ค่อยเห็นกับหนังสือแนวแบบนี้
มหาตลกใช่ไหมฮะมหาตลกอันนี้หัวเราะงอหายแต่ขายหัวเราะนี่คือ
ครับ ครับ
พอได้เห็น
ขายฮา
อันนี้ขายฮาโอ้โห
บ้องอะไรคนจะไม่ค่อยเห็น <laughs> แนวแบบนี้
ใช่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 นะครับ ซึ่งฝีมือการวาดการ์ตูนแบบเนี้ย
คนไม่ค่อยเห็น จี้เส้น
นี่จี้เส้น
เนี่ยมหาสนุกเนี่ยคนจะไม่ค่อยเห็นกันนะ
โอ้ครับ นะฮะสำนักพิมพ์บรรลือสารอันนี้เคยอ่านเคยดูนะครับมหาสนุกอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาดูของเก่านะฮะ หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ต้องการตามหาว่าของเดิมๆเก่าๆที่
เนี่ยเป็นเซตแบบนี้พี่จะเก็บเยอะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะฮะก็มาที่ร้านตัดผมของพี่พลได้นะครับพี่พลแนะนำหน่อยว่า ร้านตัดผมอยู่ตรงไหน
อยู่ถนนผังเมือง4 ซอย 12ครับผม
ครับหมายเลขโทรศัพท์พอจะบอกได้ไหมครับบอกเบอร์โทรพี่พล
ครับ 0814713695
ครับ 0814713695นะครับเบอร์โทรพี่พลถ้าหากว่าใครจะอยากจะมาดูนะครับว่า เซตต่างๆที่พี่พลเก็บไว้นี่มันเยอะแยะ
เนี่ยแก้วประเภทนี้ผมไม่มีที่วางครับจะเยอะมาก
ซึ่ง เยอะมากใช่ไหมฮะ
พวกแบบนี้เป็นพันๆแบรนด์นะครับ
โอ้ครับผม
เนี่ยแบบนี้ผมเก็บเฉพาะเบียร์ดังแล้วก็เป็นบางส่วนแต่มีแทบทุกเบียร์เลย
อื ม โอ
แต่เราไม่มีที่จะวาง
้ แล้วตอนนี้เอาไปไว้ที่ไหน
ก็ซีลใส่ลังอยู่หลังบ้านมัน
อ๋อ
เป็นห้องเก็บของ
ไม่ต้องเก็บของ
แบบนี้ผมเก็บเยอะมากเก็บทุกแบรนด์ที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โอ้ ครับ
หรือว่าคล้ายๆประเภทนี้
อืม
เนี่ยก็จะเก็บเอาไว้
ครับ ครับก็มาดูนะฮะใครต้องการที่จะ มาดูว่าของเก่าๆเนี่ยเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูที่ร้านพี่พลนะตรงนี้ที่ร้านตัดผมพี่พลนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะเก็บสะสมแบบพี่พลเนี่ยควรที่จะเตรียมตัวยังไงหรือว่ามีความรักยังไงถึงได้
เกิดจากเราชอบก่อนพี่ชอบอย่างไหนก็เก็บแบบนั้นนะ
ครับ
แล้วก็เก็บของที่ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะที่เราใช้บ่อยๆ
เริ่มแรกใช่ไหม
เหมือนผมบอกผมชอบกินกาแฟก็เก็บแบรนด์กาแฟเกลี้ยงแต่ว่าบางอย่างเราก็โชว์ได้ไม่เยอะเพราะบ้านมันจะแคบ
เออ ครับ
แล้วก็เครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์เครื่องดื่มน้ำอัดลมอะไรที่ทั่วๆไปแบบนี้เรากินประจำเราก็เก็บ
อืม อืมครับนะก็ขอบคุณพี่พลนะที่เปิดบ้านให้ชมวันนี้นะครับเปิดบ้านเปิด
ก็
เรียกว่ากรุสมบัติของเก่าๆนี่มูลค่ามหาศาลมูลค่าผมว่าบางทีมันมูลค่ามัน
มันหายากบางอย่างครับ
หาไม่ได้เลยนะเราเปรียบเป็นมูลค่าเนี่ยเป็นเงินเนี่ยตัวเงินไม่ได้นะครับขอบคุณพี่พลนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวติดต่ออย่าลืมติดตามกดไลค์กดไลค์กด Subscribe นะฮะ march TV แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เคยเห็นแต่ที่